สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเข้าสวนกับนี่ เก็บบักพริกก่อนสิไปตำบักหุ่ง มื้อนี้เสนอเมนูตำป่าตำดง เก็บบักพริกก่อน พริกก็ปลูกไว้เองนะจ๊ะในสวน เก็บบักเขือเคียนำ เขือเทศบ้านเฮา ปอสิมาเลือกเอาบักหุ่งเนี่ย บ่เอาหน่วยใหญ่ดอกมื้อน่ะ มาฝานเปลือกกัน เอาสับ สับ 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 เอามีดธรรมดาฝานเอาจั่งซี้ ตำเครื่องทีนี้ พริกกระเทียมลงไปเลย ตำให้มันแหลก ตำแล้วก็เอาเครื่องใส่ จะมีบักนาว มะเขือเทศ บักกอก เฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ บักนาวคือทรงบ่มีน้ำแท้มื้อนี้ บักกอกก็แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เบิดหน้ามันแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินโดน แช่ช่องฟรีซไว้เด้อ อันนี้ก็บักเขือเทศก็ซอยลงไปเลย ฝานลงไป ตำ ตำให้มันแตก ให้มันเข้ากันก่อน ตอนแรก แล้วก็ปรุงเครื่องทีนี้ ใส่ผงนัวจักหน่อย ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะเด้อ แล้วใส่น้ำตาล ตัดน้ำตาลจักช้อน ปรุงรสออกให้มันออก ผู้ใดมักเปรี้ยวหวานก็ปรุงเปรี้ยวหวานเนาะ ผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ใส่ เฮ็ดต้องใส่ปลาร้าจ้ะ นี่เน้นปลาร้าจักหน่อย ปลาร้าต้มสุกจ้ะ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าใส่ปลาร้าหลายแล้วเดี๋ยวมันสิโพดเค็ม ใส่ปูม้าลงไปจักโต ตามด้วยหอยต้ม ต้มสุกแล้วจ้ะ ใส่ลงไปเลย เอา ยั่วให้เข้ากันก่อนจักหน่อย สไตล์อีสานบ้านเฮา ใส่เส้นลงไปทีนี้ ใส่เส้นบักหุ่งลงไป ต้องใส่หลายปานใด มันสิโพดเส้น มันสิบ่แซ่บ เอา ยั่วจักหน่อย ตำใส่นี่ผักหอมเปรย์บ้านเฮา คือผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปมันหอม นี่สูตรของแม่ค้าออนไลน์เองนะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ